เล่าประวัติสนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามแห่งนี้สร้างเมื่อปีค.ศ. 1969 โดยคณะรัฐมนตรีนำโดยนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิติขจร มีมติเห็นชอบด้วยกับโครงการจัดสร้างสนามกีฬาที่หัวหมากขนาดความจุ 100,000 คนด้วยงบประมาณ 40 ล้านบาท ซึ่งเสนอเข้าที่ประชุมตามที่องค์การส่งเสริมกีฬาแห่งชาติหรืออสกท.ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นกกท.นะครับ หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเอง โดยได้นำเสนอมาแต่ยังไม่มีการก่อสร้างเนื่องจากไม่มีงบที่มากพอ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1985 นายไพบูลย์วัชรพันธ์ผู้ว่าการกกท.คนแรกเสนอของงบประมาณ 500 ล้านบาท เพื่อก่อสร้างสนามกีฬากลางขนาดความจุ 80,000 ที่นั่ง ภายใต้สนามกีฬาหัวหมาก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา และใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติร่วมกับสนามศุภชลาศัย ซึ่งได้รับความเห็นชอบโดยมอบหมายการสร้างให้กับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกแบบ และทำสัญญาจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดวิวัฒน์ก่อสร้างพร้อมจัดสร้างบริษัทสยามซีเทคจำกัดเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างเมื่อวันที่ 22 กันยายน ค.ศ. 1988 จนกระทั่งแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ค.ศ. 1995 รวมระยะเวลาก่อสร้าง2,444 วัน คิดเป็นเงินทั้งหมด 630 ล้านบาท โดยเกินไปถึง 130 ล้านบาทกันเลย ต่อมาในระยะที่ 2 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าให้ความร่วมมือตกแต่งรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมและระบบไฟส่องสว่างระบบเสียงเพิ่มเติมการติดตั้งเก้าอี้บนอัฒจันทร์ฝั่งมีหลังคาพร้อมราวกันตกโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดช้างม้อยเฟอร์นิเจอร์เป็นผู้รับเหมารวมค่าใช้จ่ายประมาณ 550 ล้านบาทแต่ใช้วงเงินไป 367 ล้านบาทตามนโยบายลดค่าใช้จ่ายของนายสุขวิทย์ รังสิตพลประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 และระยะที่ 3 ในช่วงก่อนเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ประมาณ 1 เดือน คือการจัดทำตราสัญลักษณ์พระราชพิธีราชมังคลาภิเษกและตัวอักษรแสดงชื่อสนามเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อติดตั้งบนกำแพงส่วนนอกอัฒจันทร์ฝั่งกระถางคบเพลิงการตกแต่งบริเวณส่วนที่ประทับและส่วนที่นั่งประธานรวมถึงการทาสีภายในบางส่วนตลอดถึงการสถาปัตยกรรมต่างๆเป็นเงิน 8 ล้านบาทโดยรวมงบทั้ง 3 ระยะเนี่ยคิดเป็นเงิน 1,188 ล้านบาทหลังจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 เสร็จสิ้นแล้วมีการปรับปรุงต่อเติมที่ทำการสมาคมกีฬาห้องประชุมและสำนักฝ่ายต่างๆของกกท.โดยรอบใต้ถุนอัฒจันทร์ทำให้ยอดงบประมาณการก่อสร้างสนามแห่งนี้รวมทั้งสิ้น 1,255,569,337 บาท ซึ่งในปัจจุบันใช้รองรับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศที่สำคัญ รวมไปถึงการจัดการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทาน และนัดกระชับมิตรของฟุตบอลทีมชาติไทย หรือสโมสรของไทยกับฟุตบอลทีมต่างชาติ เช่น แมนยู ลิเวอร์พูล ลีดยูไนเต็ด เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และเชลซี เป็นต้น โดยสนามกีฬาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ราชมังคลากีฬาสถานเป็นสนามเหย้าหลักของชาติไทยมาตั้งแต่สร้างเสร็จเลย และใช้รองรับการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 13 ซึ่งกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ ราชมังเคยจุคนได้ถึง 65,000 ที่นั่ง แต่ปัจจุบันก็ลดเหลือ 49,000 ที่นั่ง และเพิ่มมาเป็น 51,522 ที่นั่งในเวลาต่อมา ผ่านการจัดการแข่งขันกีฬาขนาดใหญ่มาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งเอเชียนเกมปี 1998 เอเชียนคัพปี 2007 กีฬามหาวิทยาลัยโลกปี 2007 ซูซูกิคัพ 2014 2016 และ 2018 เคยจัดฟุตบอลโลกสำหรับทีมหญิงชุดอายุไม่เกิน 20 ปีมาแล้วในปีคศ 2004 และ U23 ชิงแชมป์เอเชียในปีคศ 2020 นอกจากการแข่งขันฟุตบอลแล้วราชมังยังถูกใช้เป็นจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆอีกด้วย ซึ่งนักร้องระดับประเทศจนไปถึงระดับโลกเนี่ยต่างเคยมาเล่นที่นี่ เช่นโคเพ เลดี้กาก้า หรือวันไดเรคชั่น ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันละคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ